เอาละวันนี้สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้จะมาสอนหาลูเกีย นะครับ อืม ถ้าใครอยากได้ลูเกียทำตามวิธีนี้ <coughs> นะครับ กดที่เติมเงิน กดอันนี้นะครับ ถ้าคุณจะเห็นได้ไหมคุณกดอันนี้ ให้คุณเลือกอันไหนก็ได้ที่คุณมี อันนี้ก็ได้หรืออันนี้ก็ได้ แต่ผมเลือกเป็นทูมันนี่นะ ผมไม่มีบัตรทู ลืมจะเติมดีไหมเนี่ยมานะครับ อ่า มารับของก่อน อ่า ถ้าคุณได้ลูเกียมา ลูเกียคุณจะเวลหนึ่งใช่ไหมครับ นี่คือลูเกียที่ผมได้มา เป็นเวลหนึ่งนะ เวลยี่สิบเก้านะครับ นิสัยเหรอ นิสัยผมไม่รู้นะ ตั้งใจ เออ ดังใจ อืม ลูเกียนี่นิสัยดีกว่าคนอีกนะ อืมทั้งหมดนี้คือโปเกมอนทั้งหมดที่ผมมี กากมาก ได้แค่หนึ่งตัว เราเราลองลูเกียไป battle กับตัวกากๆดูนะ เออ กลุ่มนะครับ เวียน ไปเป็นลูเกีย อ่า อ่า แบบนี้นะ กดกลับไปเลย อ่าแล้วก็เขาเล่นหาด่านกากเล่นนะ คุณจะรู้ว่าลูเกียโหดหรือไม่โหด ไม่โหดผมไม่ตบ ไม่ใช่แล้ว <laughs> ไม่ใช่นะ ผมพูดเล่น นะครับ <coughs> ลูเกียหนึ่งตัวจะไหวไหม ผมจะลองดู โอ้โห มันโจมตีผมไม่เข้าเลย ลูเกียผมโลยี่สิบเก้านะครับ คือแบบอ่อนมากลูเกีย เฮ้ย เป็นโปเกมอนในตำนานนะ แต่อ่อนนะ ผมไม่เข้าใจมันคืออะไรนะครับ เออ กลับเลย แล้วผมขอไปรับของก่อน เริ่ม จดหมายก็มาบ่อยจัง เอออย่าด่าผมนะ ด่าผมทีนึงผมตีเอาดิ ไม่ใช่แล้ว <laughs> เป็นบ้าแล้วผม เออ อืม เอายังไงดีอะ เออ งั้น ยังไม่จบคลิปดิ เออ เอ้ย อย่า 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 บอกว่าอย่า หืม สิบแปดกี่ตัวเนี่ย ว่าถ้าเป็นเทพแน่นอน อ่า ไม่กลัวนะครับ ลูเกียนี่ เออ ลูเกียไม่ <coughs> ไม่กลัวใครอยู่แล้ว มันโจมตีแทบไม่เข้า อ่า ตบครั้งเดียวรู้ เออ ฝั่งนั้นบินนะครับ ลูเกียกับลิซาดอนนี่มันเข้าทาง เข้าถ่ายกันได้ดีนะฮะ โอ้โห ลูเกียเอ้ย มันธาตุอะไรอะครับ อืม ผมไม่รู้ว่าธาตุอะไรนะ เดี๋ยวผมขอกลับก่อน ผมจะอัพเวลลูเกียให้ได้นะครับ เอากับตัวกากาก่อนนะเออ เออ เข้าใจนะ ว่ากากาไม่เหมาะสำหรับลูเกียก่อนอันดับแรก รอจนกว่าลูเกียจะเวลสามสิบแล้วกันนะครับ ในห้องมันก็เสียงเอะอะจังวะเนี่ย ตอนนี้ว่ามันเวลน้อยๆ เก็บเวลให้ลูเกียนะครับ อืม อันนี้มาเก็บเวล อย่างเดียว ก็ไม่สนุกดีถ้าเก็บเวลอย่างเดียว แต่ว่ามันจะมีสักสองร้อยไหมไม่ใช่แล้ว <coughs> เจ็บคอนะครับ เออถ้าใครจะดู ถ้าใครอยากเล่นลูเกียจริงก็ เติมห้าสิบก็ได้นะครับ ก็ได้อยู่ นะ ผมเจ็บคออ่ะ อืม ขอ อันนี้กว่ามันจะหมดแล้วกัน นะ เจ็บคอมากเลยนะครับ อืม เป็นเสมหะหรือเปล่าเนี่ย ไม่น่าใส่ เอาล้อเล่นนะครับ ใครจะด่าฉันนี่วันนี้ด่าได้ ตาม ตามใจเลย ผมขี้เกียจทำคลิปอะ เออ ขี้เกียจทำ ไอ้แบบ กว่าจะทำได้แต่ละคลิป ยุ่งยากมากเลย นะครับ อืม แต่ว่าก็ยังมีข้อดีในการทำคลิปมา เผื่อคุณที่เป็นโปรแกรมเมอร์ ไม่ใช่แล้ว พูดเล่นอีกแล้ว ใครก็ได้ฆ่าผมดีเอ้ย ไม่ใช่ <coughs> เจ็บคอนะครับ ก็พูดอยู่ว่าเจ็บคอ มันโจมตีไม่ค่อยเข้าอะ บอกเลยว่าในตำนานนะมัน แบบเฮ้ยตอนแรกผมได้ก็ดีใจนะ แบบหัวใจจะวาย คนละเรื่องและไม่น่าใช่นะครับ อ่า เออ ไอตัวนี้สื่ออะไรผมไม่รู้นะ แต่ว่ารู้อย่างเดียวแม่งโดนลูเกียตบครั้งเดียวลูกแม่งก็บินแล้ว มันก็โจมตีบ่อยจัง ขี้โกงอ่ะ เนี่ย ลูเกียไม่ได้โกงขนาดนั้นนะครับ ลูเกียตัวเดียวก็คงไม่ไหว นะ ผมเจ็บคอนะผมจะบอกไว้ อืม ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์แชร์และ subscribe ด้วยนะครับ อืม จบคลิป